หืม ถ่ายแล้ว ตลาดสดเพชรบุรี
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดเพชรบุรีกันครับ ตลาดที่ผมพามาเดินวันนี้มีชื่อว่าตลาดทรัพย์สิน หรือที่คนเพชรบุรีเรียกกันว่าตลาดหน้าอนามัยครับ ที่จอดรถของตลาดหาไม่ยากนะครับ สามารถจอดได้ตามแนวถนนตลอดแนวเลย หลังจากที่ผมได้ที่จอดรถแล้ว ก็เดินย้อนมาอีกนิดนึงเพื่อที่จะเข้าตลาดครับ วันที่ผมมาเป็นเช้าวันเสาร์พอดี ตลาดเลยคึกคักมากกว่าปกตินะครับ พ่อค้าแม่ค้านำพืชผักผลไม้มาขายตามรายทางทำให้เราได้สัมผัสบรรยากาศของชาวตลาดได้เป็นอย่างดีเลยครับ
ไม่รู้สิ
ระหว่างทางเดินไปที่ตลาดระวังรถกันนิดนึงนะครับ
รถเยอะมาก
ถึงแล้วครับทางเข้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
เดี๋ยวพาเดินในตลาดก่อนซิมีอะไรบ้าง
มาเมืองเพชรแค่หลับตาผมก็รู้แล้วว่าจะต้องนึกถึงอะไรนะครับ โอ้นี่ไงครับ
น้ำตาลโตนดแท้กิโลละ65
น้ำตาลตะโนดแท้
บาท
ที่ตลาดหน้าอนามัยนี้จะเป็นตลาดทั้งตลาดสด ตลาดขนมหวานและตลาดขายอาหารแห้งนะครับ แต่แผงขายอาหารสด เช่นเนื้อสัตว์จะมีค่อนข้างน้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่อาหารแห้งและพวกขนมหวานนะครับ
เดี๋ยวซื้อทองม้วนด้วยนะ จำทองม้วนได้ไหม ทองม้วนแสนอร่อย
โดยสินค้าอื่นๆก็เหมือนตลาดทั่วไปนะครับ แต่วันนี้ผมให้ความสนใจไปที่ขนมหวานนะครับ ซึ่งถูกเคลมมาว่าทำจากน้ำตาลตะโนดแท้ ซึ่งให้ความหอมและหวานเป็นเอกลักษณ์มากเลยครับ
อืม เออ ทองม้วนยังมาจากน้ำตาลตะโนดเลย
นี่ไงครับ ทองม้วนเจ้าประจำของผม
ครั้งที่แล้วเราซื้อจากร้านนี้
ผมมาที่ตลาดเพชรทีไรเป็นต้องซื้อทองม้วนกลับไปบ้านเสมอเลยครับ
มาทีไรเราต้องซื้อกลับไปกิน
ราคาก็ไม่แพงนะครับ
เพราะอร่อย
80 ถึง 100 บาท เดินเล่นในตลาดกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปร้านเจ๊ไน๊ลอดช่องสิงคโปร์ เจ้าแรกของจังหวัดเพชรบุรีกันนะครับ อยู่ตรงนี้นี่เอง ร้านเจ๊ไนท์ถึงแล้วนะครับ จริงๆแล้วทุกครั้งที่ผมมาเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรี
เจ๊ไนท์ลอดช่องสิงคโปร์เจ้าแรกในจังหวัดเพชรบุรี
ผมก็จะแวะมาที่ตลาดนี้เสมอครับ และมีกิจกรรม 3 อย่างที่ผมจะทำเป็นรูทีนเลยก็คือ
เดี๋ยวเรามาลองกินดู
1. ซื้อทองม้วน 2. กินลอดช่องเจ๊ไนท์และ 3. ไปซื้อหมูหวานครับ ซึ่งอย่างที่ 3 เดี๋ยวผมจะพาไปเยี่ยมชมตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งลอดช่องเจ๊ไนท์กันก่อนเลยนะครับ ลอดช่องเจ๊ไนมีน้ำหวานให้เลือก2แบบ แบบแรกคือกะทิสด น้ำจะออกสีขาวๆ ส่วนแบบที่2คือกะทิข้น น้ำจะออกสีน้ำตาลน้ำตาล ผมชอบกินกะทิข้นมากกว่านะครับ ส่วนเครื่องเคียงของลอดช่องมีหลายอย่างนะครับ เช่นถั่วแดง มัน เผือก หรือสับปะรด ชอบแบบไหนก็จัดได้เลยนะครับ แก้วที่คุณลุงทำอยู่นี้เป็นแก้วสำหรับทานที่ร้านนะครับ ส่วนของผมจะใช้เป็นแก้วพลาสติกเพื่อไปทานบนรถครับ ถึงตาเราแล้วสั่งเลยไอ้เสือลุย
มาด้วยกันครับ
สังเกตที่น้ำแข็งนะครับ ร้านนี้จะใช้เครื่องบดน้ำแข็งเอง น้ำแข็งที่ออกมาเลยมีความละเอียดมากครับ คล้ายๆปุยนุ่นก็ไม่ปาน เรียบร้อยแล้วครับ 1 แก้ว 2 อย่างในราคา 25 บาท
ไฟไหม้เร็วกันในนามกองบุญนักบูชาว่า
เราเดินออกมาจากตลาดแล้ว
อำเภอบ้านแหลม
ไปครับ เดี๋ยวเราไปซื้อหมูหวานเจ้าประจำกัน
ขออนุโมทนาบุญนะครับที่ท่านได้ทำบุญช่วยเหลือกับคณะครูโครงการกองบุญหนุนธรรมนำชีวิต กองบุญหนุนชีวิตประสิทธิเม ซึ่งวันนี้ก็ได้มาตั้งกองบุญกันตั้งแต่6 โมงเช้านะครับเจ้าของโรงพยาบาลหลวงใจบุญ ท่านได้ร่วมทำบุญสู่หอที่พระพุทธศาสนา อนุโมทนาบุญกับของวัดใจ ช่วยเหลือวัดใจที่อยู่ที่สองของที่ร่วมกันนะครับ
มาซื้อหมู ใช่
ถึงแล้วครับ ร้านหมูหวานเจ้าประจำ ที่ร้านนี้มี3หมูขายนะครับ หมูหวาน หมูแผ่น
เอาแค่หมูหวานก็พอละ
และหมูหยอง เห็นเป็นร้านบ้านๆแบบนี้บอกได้เลยนะครับ รสชาติอร่อยมาก
หมูหวานร้านนี้อร่อยมาก ขีดละ50กิโลละ500อ้าวก็ถูกต้องเนี่ยกิโล500อันนี้เป็นหมูแผ่นขีดละ90กิโลละ900ส่วนนี้เป็นหมูหยองขีดละ90กิโลละ900เหมือนกัน
ในมุมเล็กๆของหลายสถานที่ มักจะมีของอร่อยๆซ่อนตัวอยู่
ที่
ไม่จำเป็นต้องเป็นห้องแอร์
ป้ายเข้ารถ
หรือราคาแพง
ร้อน
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม